สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถกอดีตส่องอนาคตนะครับประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ พบกันทุกคืนวันเสาร์ สามทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มนะครับทางช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะครับคืนนี้เราจะนำเรื่องราวของปรีดีพนมยงค์รัฐบุรุษผู้อภิวัตน์มานำเสนอนะครับความจริงเรื่องราวผลงานชีวิตประวัติของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นก็มีการเสนอมาอย่างต่อเนื่องในสื่อมวลชนต่างๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกมานำเสนอในแง่แนวคิดว่าแนวคิดและผลงาน รวมทั้งบทบาทของอาจารย์ปรีดีนั้นให้บทเรียนอะไรบ้างนะครับกับสังคมไทยแล้วในอนาคตเราจะสามารถแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะความขัดแย้งโดยเฉพาะความไม่เป็นประชาธิปไตยให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญทางการเมือง ในยุคที่บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยนะครับหลังจากการอภิวัตน์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์นั้นเป็นสามัญชนนะครับเป็นลูกชาวนา ในจังหวัดอยุธยา แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ใฝ่การศึกษา แล้วก็เรียนหนังสือเก่งก็เลยมีโอกาสได้รับทุนไปศึกษาในต่างประเทศ ก็จบปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตทางด้านกฎหมายมหาชน รวมทั้งได้ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางด้านการบริหารการวางแผนเศรษฐกิจด้วยนะครับ อาจารย์ปรีดีก็ถือว่าเป็นคนที่มาจากรากหญ้านะครับ แต่ก็ได้ยกระดับฐานะของตัวเองขึ้นมามีบทบาททางการเมือง แล้วก็ผลักดันประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในสังคมไทย รวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจและการศึกษา ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดงานวันปรีดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสในการครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ก็ได้มีการเสวนา มีการพูดคุยกันในหัวข้อปรีดีพนมยงค์กับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย ช่วงเวลานี้และช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดว่า กระแสการศึกษาความคิดผลงานและบทเรียนของปรีดีพนมยงค์นั้น ได้เกิดเป็นความสนใจของคนรุ่นใหม่ขึ้นมา รวมทั้งผู้คนจำนวนไม่น้อย เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า แนวคิดของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นเป็นแนวคิดที่ ต้องการให้บ้านเมืองนั้นเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์ แล้วในขณะเดียวกันตลอดชีวิต ของอาจารย์ปรีดีก็ผ่านความขัดแย้งที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ก็สามารถ ดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่าง เหมาะสมในการรักษาอุดมการณ์ได้อย่างมั่นคง ช่วงที่ผ่านมามีความขัดแย้งทางการเมืองกันมากขึ้น ห้าหก ปีที่ผ่านมาได้มีการนำเอา อาจารย์ปรีดีพนมยงค์แนวคิดและภาพลักษณ์ของอาจารย์ปรีดี มาต่อสู้ในทางการเมืองกันด้วยเป็นการใช้ประโยชน์จากความเป็นปรีดีพนมยงค์ แต่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นก็ถือว่าเป็น บุคคลทางการเมืองเป็นรัฐบุรุษที่มีความโดดเด่นมากกว่านักการเมืองโดยทั่วไป ท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ทำไม อาจารย์ปรีดีจึง โดดเด่นมากกว่านายกรัฐมนตรีคนอื่น ซึ่ง เราก็มีนายกรัฐมนตรีมาถึง ยี่สิบแปด คน ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าการที่เรามีนักการเมืองซึ่ง มีความเป็นรัฐบุรุษ คือ คิดและมอง มีวิสัยทัศน์เพื่อผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ มีความมั่นคงในแง่ของอุดมการณ์เพื่อประชาธิปไตยและเพื่อประชาชน การยึดถือแนวทางสันติวิธีในการแก้ปัญหา และความเสียสละอย่างสูงสุด ในการที่จะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับประชาชนส่วนใหญ่ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ปรีดีพนมยงค์ต่างจากนักการเมืองท่านอื่นๆ หรือแม้กระทั่งต่างจากนายกรัฐมนตรีท่านอื่นๆ ถ้าเราไปย้อนดูในบทบาทของอาจารย์ปรีดี ในช่วงที่ กำลังจะเริ่มก่อการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้า เราจะเห็นถึงสภาวะจิตใจที่มีความกล้าหาญและเสียสละอย่างยิ่ง แต่ความจริงถ้าเราไป ตรวจสอบดูประวัติศาสตร์ เราก็เห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์คนเดียวเท่านั้น ที่เสียสละกล้าหาญ มีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกมากมาย ที่ได้เสียสละทั้งชีวิตทั้งความสุขสบายส่วนตัว เพื่อให้บ้านเมืองได้มีการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุข หรือระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะเกิดขบวนการของคณะราษฎรขึ้นก็เกิดขบวนการประชาธิปไตยรศหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งสมาชิกของขบวนการประกอบไปด้วยนายทหารหนุ่มที่รักประชาธิปไตย และต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย ก่อนหน้าที่จะเกิดขบวนการรศ.หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้มีบทบาทของปัญญาชนสยามอย่างกสลกุหลาบ และเทียนวัน ที่ได้ขยายความคิดทางด้านอุดมการณ์ประชาธิปไตยผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เทียนวันปัญญาชนสยามได้ออกหนังสือตุลวิภาคพจนกิจ ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของฝ่ายประชาธิปไตย มีการเรียกร้องต่อระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ให้เพิ่มอำนาจในการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน แต่ว่าในที่สุดหนังสือฉบับนี้ก็ถูกปิดลงในฉบับที่เจ็ด แต่ว่าก่อนที่จะถูกปิดลงก็ได้ทำภารกิจทางประวัติศาสตร์ในการสร้างกระแส ให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนเกิดขึ้นในหมู่ปัญญาชนและข้าราชการรุ่นใหม่ จนกระทั่งก่อให้เกิดกระบวนการประชาธิปไตยรศ.หนึ่งร้อยสามสิบ และในที่สุดก็นำมาสู่ การก่อตัวของคณะราษฎร ซึ่งมีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นมันสมองที่สำคัญ เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงที่สองว่าหลังจากที่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ได้รับทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสแล้ว ท่านได้ไปเคลื่อนไหวไปปฏิบัติการอะไร ทำให้เกิดการก่อตั้งคณะราษฎรขึ้นมาครั้งแรกที่กรุงปารีสฝรั่งเศสครับ
ไม่อาจย้อนคืนเวลา ช่วยซับน้ำตาให้โลกเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงแรกเราทิ้งท้ายเอาไว้ว่าท่านปรีดีพนมยงค์นั้นได้เดินทางไปเรียนที่ฝรั่งเศสนะครับ การเดินทางไปเรียนครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตนะครับเพราะว่าท่านก็ไปเจอสมัครพรรคพวก คณะซึ่งมีความเห็นในทางการเมืองและอุดมการณ์ที่สอดคล้องกันก็คือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยนะครับ ก็ได้มีวางแผนร่วมกันได้มีการจัดประชุมกันนะครับซึ่งคณะราษฎรก็มีการจัดประชุมครั้งแรกนะครับที่บริเวณชานกรุงปารีสนะครับเป็นหอพักนักศึกษานะครับ ก็ได้มีการจัดประชุมกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คศหนึ่งเก้ เก้าสองเจ็ด นะครับปฏิทินในประเทศไทยขนาดนั้นก็ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถ้าเป็นปฏิทินไทยปัจจุบันก็เป็นพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งแรกนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยบุคคลเจ็ดคน ซึ่งก็ถือว่ามีความกล้าหาญเสียสละแล้วก็มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน นะครับ ทั้งเจ็ดคนนี้ก็ได้ร่วมกันในการก่อการการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวท่านดูรายชื่อนิดหนึ่งนะครับรายชื่อเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นการแสดงให้เห็นถึง บุคคลที่อาจจะถือได้ว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับท่านแรกก็คือร้อยโทประยูร ภมรมนตรีนะครับท่านผู้นี้ก็เป็นผู้บังคับหมวดทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์รัชกาลที่หกนะครับ ท่านที่สองร้อยโทแปลกคีตะสังฆะ ร้อยโทแปลกเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าคือใครนะครับก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ก็ท่านผู้นี้ก็สำเร็จวิชาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกสยามนะครับแล้วก็มาศึกษาต่อที่โรงเรียนนายทหารปืนใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับ ท่านที่สามนะครับร้อยตรีทัศนัยมิตรภักดี นายทหารกองหนุนนะครับเคยเป็นผู้บังคับหมวดกรมการทหารม้าที่ห้านครราชสีมานะครับต่อมาก็มาเรียนโรงเรียนทหารม้าฝรั่งเศส ท่านที่สี่นะครับนายตั้วพลานุกรมนะครับเป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์ในสวิตเซอร์แลนด์เคยเป็นจ่านายสิบในกองทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านที่สี่คือหลวงสิริราชไมตรีหรือจรูญสิงหเสนีนะครับเป็นผู้ช่วยสถานทูตสยามประจำปารีสนะครับ ท่านที่หกนายแนบพหลโยธิน เนติบัณฑิตอังกฤษ หลานอาของพญาพหลพลพยุหเสนาซึ่งต่อมาพญาพหลพลพยุหเสนาก็เป็นหัวหน้าคณะราษฎร ท่านสุดท้ายนี่เป็นท่านสำคัญนะครับเป็นมันสมองของคณะราษฎรท่านรัฐบุรุษอาวุโสปรีดีพนมยงค์นะครับ ก็ทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็ได้มีการประชุมหารือกันอย่างเคร่งเครียด แต่ว่าเป็นความเคร่งเครียดเป็นความเอาจริงเอาจัง เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเพื่อสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ใช้เวลาการหารือถึงห้าวันเต็มๆนะครับ ห้าวันเต็มๆนี้ก็ได้มีการกำหนดขึ้นมาว่า หลักการของคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีอะไรบ้างนะครับซึ่งก็มีหลักอยู่หกประการด้วยกัน ท่านผู้ชมดูจากจอภาพนะครับหลักหกประการของคณะราษฎรที่วางเอาไว้นั้นนะครับ หลักหลายอย่างก็ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับจากความพยายามของ ผู้คนมากมายที่ผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปี แต่บางอย่างก็ยังไม่สำเร็จนะครับ หลักข้อที่หนึ่งจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่นเอกราชในทางการเมืองในทางการศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคง เพราะก่อนหน้านี้นั้นประเทศไทยไม่ได้มีเอกราชสมบูรณ์นะครับ ต่อมาก็มีการแก้ไขสนธิสัญญาต่างๆ จนกระทั่งมีเอกราชสมบูรณ์ ข้อสองจะต้องรักษาความปลอดภัยในประเทศ ให้การประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มาก ข้อสามจะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลไทยจะหางานให้ราษฎรทุกๆคนทำ จะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก ข้อสี่ จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ไม่ใช่พวกเจ้ามีสิทธิ์ยิ่งกว่าราษฎรเช่นที่เป็นอยู่ในเวลานี้ นั่นคือเป็นอยู่ในช่วงเวลาเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสระ เมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลัก ห้า ประการดังกล่าวข้างต้น อันที่หกสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่กำหนดอนาคตของประเทศไทยด้วยนะครับ จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร นั่นคือหลักหกประการของคณะราษฎร ต่อมากลุ่มแกนนำผู้ก่อการคณะราษฎรก็กลับมารับราชการในประเทศไทยนะครับ ในระหว่างการรับราชการก็ได้หาสมัครพรรคพวก มีการแบ่งงานเป็นสายต่างๆ สายทหาร สายพลเรือนไปหาพรรคพวกร่วมอุดมการณ์ ประกอบกับก็มีนายทหารระดับกลางจำนวนหนึ่ง ก็คิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราทราบกันดีในนามของสี่ทหารเสือประชาธิปไตยนะครับ สี่ทหารเสือเนี่ยก็ถือว่าเป็นสี่ทหารเสือของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็นกำลังสำคัญแล้วครับที่ทำให้การอภิวัตนั้นบรรลุผลอย่างนิ่มนวลอย่างปราศจากความรุนแรง หรือมีการสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนายพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนายศในขณะนั้นนะครับ พจน์พหลโยธิน คนที่สองนะครับ นายพันเอกพญาทรงสุรเดชเทพพันธุมเสน ท่านที่สามนายพันเอกพญาฤทธิอัคเนสละเอมะสิริ ท่านที่สี่นายพันโทพระประสาทพิทยยุทธวันชูถิ่น นอกจากนี้ก็มีนายทหารระดับรองๆลงมาเช่น หลวงอำนวยสงคราม หลวงสฤษดิ์ยุทธศิลป์ หลวงชำนาญยุทธศิลป์ หลวงวิจักรกลยุทธ ซึ่งก็เป็นทหารระดับพันตรี เช่นเดียวกับท่านหลวงพิบูลสงครามแปลกคีตะสังฆะ ซึ่งมารับราชการก็มียศพันตรีในขณะที่มีการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้านะครับ ทีนี้มาดูบทบาทของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์กันบ้างนะครับ อาจารย์ปรีดีก็ถือว่าเป็นหัวหน้าคณะราษฎรสายพลเรือนนะครับ แล้วก็มีบทบาทในการร่างแถลงการฉบับที่หนึ่ง มีบทบาทในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก ซึ่งเป็นฉบับชั่วคราว แล้วก็ได้ช่วยวางแผนในทางการเมือง วางแผนในการที่จะเข้าไปจัดการกับระบบเศรษฐกิจ แล้วก็มีการร่างเค้าโครงสมุดปกเหลืองซึ่งเป็นการวางแผนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของคณะราษฎร แต่ว่าเค้าโครงสมุดปกเหลืองนี้ก็ไม่สามารถผลักดันให้มาบังคับใช้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าอาจารย์ปรีดีเองก็มีความประนีประนอมในแง่ของแนวคิดในการบริหารเศรษฐกิจพอเห็นมีแรงคัดค้านแรงไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มอภิสิทธิชนกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็อาจจะเสียประโยชน์จาก แผนการเศรษฐกิจตรงนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็มีคนไม่เห็นด้วยกับแนวทางบางอย่างก็เลยต้องประนีประนอมรอมชอมกันซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในแง่ของความคิดทางการเมืองหรือความคิดในการบริหารประเทศนะครับนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราควรจะเอามาศึกษาดูนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในทางส่วนตัวอาจารย์ปรีดีเองก็ถือว่าเสียสละ แล้วก็ การปฏิบัติการเพื่อก่อการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้าร่วมกับแกนนำคณะราษฎรคนอื่นๆนั้นก็ปิดลับนะฮะไม่ให้ครอบครัวได้รับทราบ ซึ่งเราจะเห็นได้จากจดหมายส่วนตัวซึ่งอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ได้เขียนถึงท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อความในจดหมายบางส่วนนะครับการที่ทำอะไรไปทั้งนี้ก็เพื่อเห็นแก่ชาติและราษฎรเป็นส่วนมาก เห็นว่าเกิดมาครั้งเดียว เมื่อมีโอกาสทำได้ก็ควรทำไม่ควรบำเพ็ญตนให้เป็นคนหนักโลกนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงจิตใจเสียสละและเห็นแก่ส่วนรวมนะครับ ยังมีข้อความอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในจดหมายฉบับเดียวกันเป็นการเขียนถึงท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์เช่นเดียวกันนะครับเขียนไว้ดังนี้นะครับการทำทั้งนี้ ยิ่งกว่าการบวช เราได้กุศลผลบุญที่ทำให้ชาติ ย่อมได้สืบต่อไปจนบุตรหลาน ภรรยาก็มีส่วนร่วมอยู่ด้วย ความจริงบ่นถึงทุกวันกับหัวหน้าทหารที่นี่ว่า เธอเองคงเศร้าโศก แต่จะทำอย่างไรได้เมื่อเราทำการเพื่อชาติ และในชีวิตของคนอีกหลายร้อยล้าน หามีโอกาสไม่ ไม่ช้าเมื่อเรียบร้อยแล้วเราคงอยู่กันเป็นปกติต่อไป ขอให้คิดถึงชาติและราษฎรให้มากๆการทั้งหลายฉันได้เริ่มมาแต่ปารีส เมื่อมุ่งทางนี้อยู่แล้วจะสละเกียรติยศทิ้งเสียอย่างไรได้ การเมืองก็การเมืองการส่วนตัวก็ส่วนตัว เราก็จะเห็นว่าคำสะกดบางคำนะครับก็แตกต่างไปจากปัจจุบันนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าข้อความเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่เสียสละจิตใจที่กล้าหาญการเสียสละชีวิตความสุขส่วนตัวนะครับเพื่อประโยชน์ ของบ้านเมืองเพื่อการผลักดันประเทศให้เป็นประชาธิปไตยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดและน่าจะเป็นแบบอย่างเป็นบทเรียนให้กับนักการเมืองในปัจจุบันรวมทั้งประชาชนไทยด้วยที่จะต้องร่วมกันผลักดันชาติให้มีความเจริญมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมีระบบเศรษฐกิจที่ ความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่ดีขึ้น เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ
เรามีความเชื่อว่า สิ่งเลวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆจะเข้ามาทดแทน มาฟื้นฟูกันใหม่ เพื่อประเทศไทยของเราทุกคน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับก็วิตกกังวลปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย ซึ่งก็เกิดขึ้นมาอย่างรุนแรงในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ความจริงเรื่องความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติในทุกสังคม แล้วจริงๆทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันมีความขัดแย้งทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ใช้กลไกระบบของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยดูแล ก็เชื่อว่าความขัดแย้งเนี่ยมันจะทำให้เกิดพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ต้องถือว่าทุกอย่างเป็นเรื่องที่เป็นสภาวะธรรมชาติของทุกสังคมที่มันจะเกิดขึ้น การที่เราจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ได้ดี หรือทำให้เกิดผลประโยชน์กับทุกคน มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยเราก็ต้องมีหลักการหลักคิดในการยึดถือนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็ได้ยึดถือหลักภราดรภาพ Solidaris นั่นเอง แนวคิดเรื่องภราดรภาพนี้เป็นแนวคิดที่ให้มองทุกคนเป็นพี่เป็นน้องซึ่งเมื่อเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันให้อภัยกัน ก็จะลดการเผชิญหน้าขัดแย้งรุนแรงลงได้ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราเห็นผู้อื่นมีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ เราก็อยากจะช่วย อยากจะมี ให้ทุกๆคนเนี่ยมีหลักประกันที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี หลักการในแนวคิดในระบบประกันสังคมก็ดี หลักการในรัฐสวัสดิการก็ดีเนี่ย ล้วนแล้ว แต่เป็นสิ่งที่ได้รับอิทธิพลจากความคิดแบบภราดรภาพทั้งสิ้น แนวคิดแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นแนวคิดที่สำคัญ ของระบอบประชาธิปไตยที่มีคุณภาพนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจว่า แม้จะมีความขัดแย้งเนี่ย ถ้าเราสามารถแสวงหาวิธีการในการ สนทนากัน หารือกัน เพื่อแสวงหาทางออกด้วยเหตุด้วยผลมากกว่าใช้อารมณ์ ความขัดแย้งก็จะลดลงและไม่นำมาสู่ความรุนแรงหรือการนองเลือด หรือการฆ่าฟันกันระหว่างคนในชาติ ซึ่งก็ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อ ช่วง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของชาติไทย เวลามันเกิดความขัดแย้งสูงสุดเนี่ย พอไม่ยอมกัน แล้วใช้กำลังรุนแรงต่อกัน ก็เกิดปัญหาขึ้นได้ ย้อนกลับไปในการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้าซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองการอภิวัตที่ค่อนข้าง เรียบร้อยพอสมควรคือมีการสูญเสียค่อนข้างน้อยแต่ว่าหลังจากนั้นหนึ่งปีก็เกิดกบฏบวรเดชขึ้นเกิดการปะทะกันระหว่างทหารซึ่งเป็นทหารของชาติไทยชาติสยามเองก็มาปะทะกันเอง สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยในอนาคตนะครับ การปะทะกันระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ระบอบเก่ากับระบอบใหม่ความเชื่อความคิดแบบเก่าและแบบใหม่ผลประโยชน์ใหม่ผลประโยชน์เก่าเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเราสามารถสร้างกลไกประชาธิปไตยให้เข้มแข็งการปะทะกันก็นำไปสู่ความสร้างสรรค์ เกิดการปฏิรูปเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ อยากจะทำให้เห็นว่า ชีวิตและผลงานบทบาทของอาจารย์ปรีดีนั้นได้ผ่านความขัดแย้งมามากมาย แล้วก็สามารถ แสดงความเสียสละ ปล่อยวางเพื่อให้สังคมไทยเดินหน้าต่อไปได้ เนื่องในโอกาสชาตกาล หนึ่งร้อยสิบสอง ปีปรีดีพนมยงค์นะครับก็ไม่อยากให้บทเรียนนั้น เลือนหายไปกับกาลเวลานะครับบทเรียนดีๆความคิดดีๆควรจะได้สืบสานโดยอนุชนรุ่นหลังเพื่อประเทศไทยที่ก้าวหน้าต่อไป ช่วงสุดท้ายนะครับขอถามคำถามร่วมสนุกกับท่านผู้ชมนะครับ บทเรียน ผลงานบทบาทของอาจารย์ปรีดีนั้นให้คุณค่าอะไรบ้างกับท่านในฐานะ ประชาชนคนไทย ตอบเข้ามานะครับถ้าตอบถูกแจกหนังสือให้สองเล่มนะครับเล่มแรก รัฐบุรุษปรีดีพนมยงค์ผู้อภิวัตน์เล่มที่สองพลวัตประเทศไทยซึ่งก็เป็นผลงานที่ผมเขียนมาได้หลายปีแล้วนะครับก็จะแจกให้ท่านผู้ชมที่ ส่งความเห็นมา แล้วก็เป็นความเห็นที่จะเกิดประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ คืนนี้เวลาหมดแล้วผมอนุสรณ์ธรรมใจพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ